สวัสดีครับ วันนี้มากับ พี่ ชายนะครับผม มาหามิ้มนะครับผม อ่าเนี่ย ลาวไม่ใหญ่ นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ผมเดินไป เจอรังด้านรังใหญ่ครับผมนี่ครับผมมิ้ม ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งล้างด้วยครับผม เหมือนมีคนตอนไปแล้วแล้วมันล้างมาอยู่นะครับรังไม่ใหญ่ผึ้ง แต่ล้างไปแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้มากันสามคนครับผมเจ้าตัวเล็ก แล้วก็ผมแล้วก็พี่ชายนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูผึ้งครับ อ๋อเขาไม่ได้ตอนไปครับผมลอยไปล้างไปเลย เนี่ยครับผม มาไม่เจอ ไปเดี๋ยวไปรับวิ่งให้พี่ชายก่อน อาสวัสดีกล้องดิ
สวัสดีครับ
อ่าดูรังใหญ่ นะครับ แล้วก็นี่ ที่ว่าพี่ชายตีโลบาดูน้ำครับผม แน่นเอียดเลยครับผมน้ำดีจัดเลยใส่แนว นะครับ ไปเดี๋ยวรอลุ้นรังใหญ่อีกหลัง จะขึ้นเอง ไม่รู้ไปยังไง จะตีเองครับผมอ่ะเดี๋ยวดู อยาก <laughs> เดี๋ยวซูมมิมให้ดูครับผม ใหญ่ครับ รอลงดูข้างล่างดีกว่า ลงมาแล้ว โอ้โห แน่นแน่นแน่นไหมลูก ใหญ่นะครับหัวน้ำเบลเลอร์ไปเดี๋ยวไปหาต่อครับผม ไป
หามิ้มดิหาต่อไหม
แซวผมอีกแกบอกหาวิบสิหาต่อทำไมไปครับผม อ่ะมัวไปตีผึ้งนะครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายดูเดี๋ยวไปให้ดูหัวน้ำครับผม
เมียว
พี่ชายจึงมาเจอมิ้มครับผมดูหัวน้ำ ไม่ใช่เล็กเลยครับผมตัวผมไปตีผึ้งแต่ตัดหัวน้ำมาผึ้ง ผมปล่อยตัวอ่อนไว้ เอาไว้รอบสองครับผมมันมีชายล่างก็ตรงกลางนิดนึงนะครับก็เอาไว้ปลายเดือนห้าน้ำใสแน่วเลยครับผมน้ำใหญ่หัวน้ำเบลเลอร์เลยไปเดี๋ยว จะให้ไปดูผึ้งครับผมหัวน้ำผึ้งตัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วร้อนด้วยแล้วผมก็โดนเจ็ดแม่ครับผมเจ็ดตัว
เดี๋ยวผม
พี่ผม
ระยะ
เข้ามาดูวิ่งครับผม แค่เข้ามาดูนะ ไปครับผม เดี๋ยวไปดูผึ้ง อ่ะก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ว่า ตีผึ้งไม่ได้ถ่ายดูโห มันดุจัดด้วยและอีกอย่างมันขึ้นยากผมก็เอากล้องขึ้นไปไม่ได้ นะครับแล้วก็ อีกอย่าง จะเป็นลม
เห็นไหม
ไว้เถอะไป
นี่ครับผม
เดี๋ยวไปหามิ้มต่อครับผม ไม่ดีลูกหัวน้ำโอ้โหหัวน้ำเป่งเลยลูกเอ้ย อ่ะลูกโยชิชาแนล <laughs> ตีมิ้ม เป่าควันไฟ ตัดขาดไหมน่ะ เป่าอะไรฮู้ฮู้ฮู้อ่ะไม่เป่าให้ถึงผึ้งมิ้มอ่ะมิ้มแตกมาหาแล้ว อ่ะแล้วหมวกไม่สือกล้อง อ่ะเขย่าให้เขาดูดิ
นี่ครับผม
เอาออกมาแล้ว
ครับ
สวยงาม เออ โอ้โหครับถอดตรงกลางนิดเดียวมามาใกล้ๆ นะครับผมอย่าฝอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผม ใน YouTube แล้วก็ในเพจด้วยนะครับผม หัวน้ำแน่นๆนะครับผม ทำคลิปเกี่ยวกับตีมิ้มหาปลาหา ผึ้งนะครับผม
นี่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 
สวยครับใช้มือลูบ อ่ะไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> ไป อ่ะเจอผึ้งหนึ่งรัง แต่อ่อนครับผม รังเล็ก นะครับ นี่ ไปครับผมไม่เอาไว้ก่อน แม่มีมาตอมเต็มเลยครับ นี่หนึ่งรังดูครับผมหัวน้ำ สุดยอดอีกแล้วโอ้โห
แต่นี่แตกนะครับผม
ไอตัวเล็กขึ้นไปตีเอง
กิ่งมันทาบแต่เราไม่เห็นไง
ไหนกรรไกรอยู่ไหนหนู
ใจนู่นครับผม
มาเดี๋ยวตัดกิ่งออกไป ต้องเอาใส่ถุงเลยเนี่ย
เพราะมันเละ
โอ้โห
แล้วก็ต่อยผมด้วย
ต่อยเงี้ยฮะ
จริงดิ ครับผม
ใส่ถุงค่อยๆทาบไป เนี่ยครับผมต้องใส่แบบนี้ครับไม่งั้นหัวน้ำหมดแน่
เฮ้ยหัวน้ำตรงนี้ปุยะ อ่าฮะปล่อยนะ
อืม
อ่า
นั่นแหละเวลาน้ำไหลมันก็ไหลในในถุง ทีนี้จัดยังไงอะเนี่ยครับผมที่ได้กันวันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูอีกรังครับผม เจ้าตัวเล็กนี่สายลุยจริงๆครับผม
ครับผม
ตีเองอย่างเดียวโอ้โหครับดูหัวน้ำ
ดูน้ำครับผมเนี่ยดูก่อนเนี่ยผม
แน่นๆทั้งนั้นเลย อ่ะไปผมไปเจออีกหลัง
ยอดครับผม
อยู่ก็ต้นกระถิน ฮะ เฮ้ยหลังนู้นนู่นนู่นไม่สูง น่าเห็นน้ำดำมันน่ะออกโหนกอยู่นะ
โอ้ยได้แล้ว
น่า
ดูนะ
นู่นข้างหน้านู่นนู่นนู่นเห็นนู่น
ตีได้
นั่นน่ะ น้ำผึ้งเดือนห้ามันแน่นๆจริงๆครับผม
เดี๋ยวโดนผมเด้อ
เหลืองเป็นขมิ้นเลยครับผม โอ้โห สุดยอด คนตีก็ตีสวยครับผมไม่มีเละเลยนู่นคนตี <laughs> แล้วใส่เสื้อแขนสั้นด้วยหมวกก็ไม่ใส่
ตีสองลังเลย
ตีสองลังเลย
ปุยะเอาไหมแป๊บเดียว
นั่นก็ลังเหลืองอยู่แต่ว่าหัวน้ำ
เละครับผม
หัวเละดึงลงมาแต่ก็พอใช้ได้ครับผม
โอ้ เฮ้ยจริงนี่
ไปครับผม หลังขาดไปแล้ว
โอ้ น้ำ
โหขาดหัวน้ำเลยไง
เออ
หัวมาดูดิ
เดี๋ยวผม
ว่าจะไปอยู่
เดี๋ยวครับ
โอ้โห <coughs> เสร็จเลย
ดูมันเกาะนู้นครับผม
ปูมึงจะดองยาแน่ <laughs> ไป